การเลี้ยงอาหารสำหรับชดใช้คนที่ไม่สามารถถือศีลอดได้สำหรับคนชราเนี่ยเช็คฟังให้ดีนะครับถ้าขาดทั้งเดือนต้องเลี้ยงสามสิบคนสมมติว่า รอมฎอนสามสิบวัน ก็ต้องเลี้ยงสามสิบคนหากมีคนชราที่ต้องเลี้ยงอาหารชดใช้สามคน ต้องเลี้ยงอาหารทั้งหมดคือหมายถึงคนแก่สามคนบวชไม่ได้
ออกคนคนชราสามคน
บวชไม่ได้นะสามคนต้องเลี้ยงอาหารทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบคนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับถูกต้องที่สามารถเลี้ยงรวมกันสามสิบคนได้ไหมโดยหุ้นหุ้นกัน เอาเงินมารวมกัน
คือได้ครับเลี้ยงสามคนตกลงเก้าสิบวันเนี่ยก็คือเก้าสิบคน
เก้าสิบวัน
เก้าสิบวันใช่ไหมก็คือเก้าสิบคน
เอาต้องเก้าสิบคนเก้าสิบคน
เก้าสิบวันก็ต้องเก้าสิบคนก็เชิญมิสกีนมาเก้าสิบคนแล้วก็อ้าวคนนี้สองพันสองพันสองอ่าตกลงทั้งหมดนี่หกพันเลี้ยงเก้าสิบคนได้ไหมอ่ามีคนพ่อครัวบอกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เลี้ยงให้อิ่มเลยได้
หุ้นกันเนี่ยก็ออกตามสัดส่วนของตัวเองให้ให้ครบนะไม่ใช่หุ้นกันคนนี้พันคนนั้นสามพันนี้ได้ไหม
คือสัดส่วนนี่นะถ้าแยกเลยเนี่ยถามว่าถ้าออกพันหนึ่งแยกเลยเนี่ยพันหนึ่งมันพอที่จะเลี้ยงสามสิบคนไหมถ้าพอนะก็ได้
อ่า
นะครับแล้วส่วนคนที่จะออกมากกว่าก็ดี
อ่า
ดีกว่าที่เราบอกว่าต้องต้องออกให้เลี้ยงสามสิบคนนี่นะนั่นคือขั้นต่ำนะ
แต่ของคน ครับ
แต่ถ้าเราอยากจะเลี้ยงมิสกีนสามสิบคนเนี่ยอยากจะเลี้ยงทั้งอาทิตย์เลยก็ยินดี
ฮะแต่เกินไม่เป็นไรแต่
ถ้าทำได้ เกินไม่เป็นไร
ถ้าตัวเองออกร้อยเดียวคนอื่นออกสามพัน
ไม่ได้ถ้ามันไม่พอนะมันไม่ได้
ครับผมครับผมครับผม ปัญหาชีวิตครับเช็ค
แต่ได้ในกรณีที่ว่า คนคนที่ออกมากกว่านี่เขารู้ว่าคนนั้นน่ะออกได้แค่มิสกีนสองคนยี่สิบแปดคนนี่ก็ออกไม่ไหวอีกคนนึงก็ออกให้ยินดีออกให้ก็ไม่เป็นไร
อ๋อมีคนออกแทนให้ได้นะ
อ่าก็ไม่เป็นไรใช่ครับไม่ได้
ครับผม